สวัสดีครับ ผมอาจารย์มินยานาวา วันนี้ก็มาเจอกันกับคอมเมนต์นี้ อยากฟังเรื่องของพี่คิงพระนคร ผมก็จะมาตอบให้นะครับ ในยุคของโก๋คิงพระนครนี่ ก็จะตีคู่อยู่กับอาจารย์ปาน 18 ฝน ในยุคนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่แดน5หรือความผิดย้ายเข้ามา ก็จะอยู่แบบว่ากันแบบพี่น้อง ไม่มีกฎขี่ข่มเหงรังแกกันไม่มี มีทุกบ้านนะครับ มีบ้านอีสาน มีบ้านชน แล้วก็มีบ้านกรุงเทพ บ้านฝั่งธน บ้านอ่อนนุช บ้านอะไร มีทุกบ้านนะครับในแดน แต่อยู่กันแบบพี่น้อง อยู่กันแบบว่าพึ่งพาอาศัยกัน ก็จะผ่านการได้โก๋คิงพระนคร แล้วก็อาจารย์ปานคอย support ในแดน และอาจารย์ปานปล่อยไป ก็โก๋คิงก็คอย support ในแดน ก็ยังอยู่กันเป็นพี่น้องปกติ โก๋คิงก็จะเป็นจ่าความผิด เป็นจ่าคุมอยู่ในแดน ซึ่งก็เป็นจ่าคุมทั้งหมดในแดนนะครับ คอยดูแลคอย support น้องๆ หรือว่า support ความผิดที่เข้ามา ก็จะมีสัมปทานกัน ขายของกันไป บ้านนี้ขายแกง บ้านชนขายขนม บ้านอีสานขายใบมวลยาเส้นอะไรประมาณนี้ ส่วนบ้านผมก็ขายขนมเปี๊ยะกับน้ำโอกุ ก็จะอยู่กันแบบมีความสุข ไม่ว่าอะไรเข้าหรือว่าของผิดของเมาในสมัยวัยรุ่นนะครับ เข้ามาก็จะแบ่งกัน มีอะไรก็จะแบ่งกันคุยกัน ส่วนถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่แบบว่า อยู่แบบว่าละลานหรือว่ารังแกหรือว่าใช้อำนาจบาตรใหญ่หรือว่าพูดง่ายว่าเวีย ถ้าภาษาเราก็ฟังเข้าใจง่ายๆคือเวีย ก็จะปิดกล่องครับผมก็จะโดนปิดกล่องก็จะอยู่แดน5ไม่ได้ เพราะแดน5จะอยู่กันแบบว่าพี่แบบน้องอยู่กันแบบสงบ ก็จะอยู่ครบหมดมีบ้านใต้ก็มีบ้านผมเนี่ยยานนาวาเนี่ยไปอยู่กับบ้านชนก็มีชลบุรีมาอยู่กับผมก็มีอีสานมาอยู่กับผมก็มีจะอยู่กันแบบว่า free day เลยรักใครชอบใครก็อยู่กันไป ก็จะเป็นยุคของโก๋คิง ซึ่ง support ในแดนได้ดีมากครับผมมีแต่คนรักและนับถือและเกรงใจ ก็ถ้าใช้คำว่าครับแดนก็มีทั้งพระเดชและก็พระคุณครับผมก็เคลียร์นะครับ เรื่องโก๋คิงพระนครวันนี้ผมก็มาตอบให้แล้ว ผมก็มีโอกาสได้สัมผัสกับโก๋คิงพระนคร 3-4 ปีกว่าครับ ประมาณ 3 ปี 4 ปีครับที่ได้สัมผัสกับโก๋คิงยันโก๋คิงปล่อย พอโก๋คิงปล่อยไปก็เป็นยุคอีกยุคหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นอีกสิ่งแวดล้อมหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ว่ากันไปตามยุคตามสมัยเคลียร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาตอบคอมเมนต์ของคนนี้หน่อยนะครับ อนุญาตขอถามเรื่องนิสัยพี่คิงหน่อยครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าพี่คิงนี่คือ คิงพระนครใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นคิงพระนครที่ชื่อเก่าเขาดำรงแก้วคงนะครับแต่ตอนนี้เป็นชุติพล แก้วคงแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นคนนี้นะครับผมก็จะบอกให้เลยว่าเคยอยู่ด้วยกันนะครับที่ วัยหนุ่มนะครับผมบอกนะที่เป็นพ่อบ้านผมคนแรกเลยนะครับนะคนแรกเลยที่ผมได้เข้าเรือนจำนะครับเป็นพ่อบ้านของผมคนแรกเลยคือคุณดำรงแก้วคงนะครับและตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นชุติพลแก้วคงนะครับนิสัยถามว่าดีไหมดีมากครับรักน้องทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนดื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ตีอย่างเดียวนะครับเขาบอกให้เลยว่าเขาตีอย่างเดียวและมีเรื่องมีปัญหาอะไรเขาเคลียร์ได้หมดนะครับเอานะผมบอกให้เลยว่าเจ้าหน้าที่ในแดนน่ะนะผมบอกให้นะ เวลานั้นนะตอนนั้นนะเจ้าหน้าที่ในแดน C7 แต่คุณคิงพระนครนี่เขา C8 เลยนะครับเขาสามารถเคลียร์เจ้าหน้าที่ที่อยู่แดนนอกแดนไหนเข้ามาอยู่แดน 5 ได้แน่นอนนะครับมาเคลียร์เข้า เวรนะครับเข้าเวรแดน 5 ได้เลยนะครับสำหรับพี่คิงนะครับพี่คิงแก้วคงนี่นะใช่คนเดียวกันไหมถ้าเกิดว่าใช่ ก็นิสัยสุดยอดนะครับทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าไอ้ล้อแม่งขี้โม้อีกแล้วไอ้นู่นยิงไอ้นี่ไอ้นั่นอีกแล้วโทรไปหาคุณคิงพระนครได้เลยนะครับว่าจริงไหมที่ผมพูดนะครับสำหรับตัวผมเองไม่อยากพูดมากนะครับเพราะว่ายิ่งพูดก็ยิ่งเยอะนะครับนะไม่อยากเยอะมากไปกว่านี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ พวกเกรียนก็เยอะนะครับพวกที่รู้นะไม่จริงก็เยอะนะครับแต่อันไหนที่ผมรู้ไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริงผมจะไม่เอามาพูดนะครับสำหรับตัวผมเองและบอกให้เลยว่าเดี๋ยวจะมีการไปเตะบอลกับ พี่คิงพระนครอีกแล้วนะครับนะแต่ก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะผมจองเบอร์ไว้แล้วด้วยนะครับจองเบอร์ไว้แล้วด้วยก็รอพี่คิงพระนครเนี่ยครับจะพาไปเล่นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ออกมาได้แต่คุยกันอย่างเดียว ไม่เคยที่จะ เจอตัวกันเลยนะครับยังไม่เคยเจอตัวกันเลยนะครับได้คุยกันทางเฟซทางไลน์กันอย่างเดียวนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเป็นคุณคิงนะครับแก้วคงหรือว่าคิงพระนครนี่ผมบอกให้เลยว่านิสัยอย่างนี้ครับรักเสมอ นี่เป็นไงบอกให้เลยนะครับไอ้พวกเกรียนเข้ามาใหม่นะอยากจะพูดอะไรอีกเข้ามาชอบน่ารักอ่ะถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยผมเหงาแน่เลยบอกให้เลยว่า ใจจะขาดอ่ะเข้ามานะมาบ่อยๆขอบคุณมากครับ <laughs>